สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้เนาะน่าจะเปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมน้องๆนะฮะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับ Dead Rails ก็มีการอัปเดตเล็กๆน้อยๆเข้ามานะครับอ่ะอันดับแรกเลยนะครับ รู้สึกว่าจะมี quest ใหม่เข้ามานะครับอ่าก็คือ quest นี้แหละ quest นี้ quest เดียวนะครับ เป็น quest ที่จะได้ สามสิบ บอลแล้วก็ เก้า ดาวนะครับ เป็น quest โหมดใหม่ก็คือเราต้องเล่นโหมดใหม่ให้จบนั่นเองทุกคน แล้วบอกเลยว่าโหมดใหม่เนี่ยยากมากนะครับ แล้วก็มีอาชีพใหม่ด้วยทุกคนก็คือ Milkman นะครับ ผู้ชายหนุ่มนม เจ็ดสิบห้า บอลนะครับ อันนี้พี่ซื้อมาแล้ว ก็รู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่แบบว่าไม่ไม่คุ้มค่านะครับ ไม่คุ้มค่าแก่การซื้อนะครับ ใครมีแนวทางในการเล่นก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปบอกพี่หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับอาชีพนี้เนาะ ก็คือเมื่อเขาเกิดมานะครับเขาจะมีพลั่วอันหนึ่งแล้วก็จะมีขวดนมหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ เขาจะแข็งแรงขึ้นเมื่อตัวเขาเนี่ยปกคลุมหรือว่าเปียกปอนไปด้วยนมนั่นเองทุกคนนะฮะอ่ะเดี๋ยวมีตัวอย่างเล็กๆน้อยน้อยๆให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นโหมดใหม่ให้ดูแล้วกันนะครับ โหมดโหมดใหม่โหมดที่แบบว่า โคตรโหดโคตรอันตราย รู้สึกว่าจะจบยากมากๆนะครับ เออ บอกเลยก็คือโหมดนี้นั่นเองทุกคนโหมดที่ปกคลุมไปด้วยไฟนั่นเองนะฮะเป็นโหมดใหม่โหมดใหม่ แล้วก็เป็นโหมดที่ no class ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเอาอาชีพไหนเข้าไปคลาสไหนเข้าไปนะครับ เมื่อเข้าเล่นโหมดนี้แล้วนะฮะต้องบอกว่าไม่ว่าเราจะเลือกคลาสไหนอาชีพไหนเข้าไปเล่นโหมดนี้นะครับ พอเข้าไปอยู่ในตัวเกมแล้วเนี่ย ตัวเกมมันจะปรับเป็นไม่มีอาชีพให้เราเลยนั่นเองทุกคนอ่ะเมื่อพร้อมแล้วไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีฝ่าทุกคน โอเค เมื่อเข้าเกมมาแล้วนะครับ ก็เปิดกล่องไซส์เรียบร้อยไอ้นี่พี่ซื้อปืนเข้ามาด้วยนะครับโหมดใหม่เอาสักหน่อยป้องกันตัวหน่อยละกันนะฮะเหมือนเดิมสูตรเดิมนะครับ วิ่งเข้าไปร้านค้านะฮะ วิ่งไปที่ร้านค้าขายทองนะฮะขายทองแล้วก็เก็บเงินขึ้นมาแล้วกันห้าสิบบาทเอออย่าลืมเก็บแล้วกันอย่าลืมขายด้วย เฮ้ยรู้สึกท้องฟ้ามันครึ้มๆหม่นๆนะฮะเหมือนฝนจะตก <laughs> แล้วฝนตกเดี๋ยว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  ตัวเรา ตัวเรามันเปียกน้ำมันก๊าซเหรอทุกคน มันคือฝนน้ำมันก๊าซด้วยใช่หรอ มันใช่หรอ เดี๋ยวนะมันต้องมีอะไรแปลกๆนะฮะโหมดนี้ เอ่อ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปรับก่อนปรับก่อน ถุงมันไปอยู่ช่องสอง เนี่ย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  เนี่ยฮะ ตัวละครเรามันเปียกปอนไปด้วยน้ำมันก๊าซด้วยเพื่อนๆเอ่อแล้วโอ้โหแล้วเปียกไวด้วยดิขึ้นโคตรไวนะครับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ละ เรียบร้อยถ้าตัวเปียกไปด้วยน้ำมันก๊าซ มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่นอนอ่ะเดี๋ยวไปที่เมืองกันดีกว่า ดูนี่เมืองแรกมีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงไหม โอ้ยมันมีซอมบี้ติดไฟทุกคน มันมีซอมบี้ติดไฟนะครับ อ่ะแล้วตอนนี้ฝนน้ำมันก๊าซก็ยังตกอยู่ด้วยเอาดิมาดิเรียบร้อย อย่าให้ซอมบี้ติดไฟมันโดนเราแล้วกันนะ เออถ้ามันโดนเราเรียบร้อยเลยไฟน่าจะลุกนะฮะ ถ้าสันนิษฐานไม่ผิดไฟน่าจะลุกท่วมตัวแน่ เป็นแบบคนไฟลุกกันเลยทีเดียวเชียว อ่ะยิงมันยิงมันยิงมันเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นฮะตัวเรามันเปียกปอนไปด้วยน้ำมันก๊าซแล้วอ่ะ เออคือแบบเปียกเร็วมากนะฮะแล้วก็รู้สึกว่า เลือดซอมบี้มันแปลกๆวะมีเป็นหยดแปลกๆนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเคลียร์หมู่บ้านแรกก่อน ยังไงวะเนี่ย โอ้โหเปียกไปด้วยน้ำมันก๊าซฮะ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงซอมบี้ไดนาไมต์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งหนีก่อน ไอ้พวกนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะน่าจะไม่แบบ ไม่มีอะไรแบบผิดแปลกเพราะว่าตัวมันยังเหมือนเดิมนะฮะไอ้ตัวที่ผิดแปลกก็คือไอ้ตัวซอมบี้ที่ไฟลุกนั่นเองถ้ามันวิ่งมาติดตัวเราได้เนี่ย มันอาจจะทำให้ตัวเราติดไฟก็ได้นะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บป้ายธนาคารก่อนไอ้นี้ของดีนะครับเราต้องเก็บใบแดงหรือว่าเงินบอนนั่นเองทุกคน เปิดธนาคารก่อนพรุ่งนี้ก็จะมีการอัปเดตใหญ่แล้วนะฮะสำหรับตัว Dead Rails เนาะ พรุ่งนี้วันเสาร์เออ อ่ะ มามามา ห้าบอลหกบอลนะฮะเก็บหมดจังหวะนี้ดูดิโอ้โหตัวเรามันเปียกชุ่มไปด้วยน้ำมันก๊าซนะฮะ <laughs> แล้วฝนก็ตกไม่เลิกด้วยดิเนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ยอันตรายเออเฮ้ยขวดอะไรอะ อ่ะเก็บมาก่อน เนี่ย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 โอ้ยติดไฟจนได้ โอ้โหสภาพแล้วโอ้โหตัวเราติดไฟด้วย ดูดิ จากน้ำมันก๊าซกลายเป็นไฟนะครับเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ทุกคนแล้ว มอบเลยยืนมอบเลยแบบนี้ยังไงก็ตุยนะฮะ ไม่ดับแน่นอนไฟเราไม่ดับแน่นอน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ดูดิ คือจังหวะแบบนี้ต้องมีน้ำมันงูนะฮะไม่น้ำมันงูก็ต้องผ้าพันแผล ตุย โอเค เออยากไม่ยากทุกคนดูเอาแล้วกัน <laughs> เออพี่ว่ามันยากนะฮะคือแบบฝนมันตกเรื่อยๆนะฮะฝนน้ำมันก๊าซตกเรื่อยๆแล้วก็ต้องระวังซอมบี้ไฟด้วยไม่ให้มันวิ่งเข้าใกล้เรานะฮะไม่งั้นตัวเราติดไฟนะครับ เอออ่ะเดี๋ยวเราไปดูอาชีพผู้ชายหนุ่มน้มกันหน่อยดีกว่าปะ และสำหรับอาชีพมิลแมนนะฮะเมื่อเขาเกิดมาเขาจะมีกล่องหนึ่งใบก็เปิดออกมานะครับก็จะเจอกับนมหนึ่งขวดทุกคน อ่ะ นมหนึ่งขวด นี่คือนมหนึ่งขวดนะฮะ ไม่รู้ว่าหายังไงในเกมมี drop หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ อ่ะ เนี่ยฮะ นมหนึ่งขวด แล้วก็ใช้ยังไงวะเนี่ย เอ่อ อ๋อ นี่ไง กด F กด F ทุกคนกด F จะเป็นการเทของเหลวออกจากขวดนะครับ อ่ะ กด F นี่นี่นี่เท เทของเหลวออกจากขวด เทออกมาให้หมดเลยมา เทออกมาให้หมดเลยครับ ไหลโจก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 เลย <laughs> เทออกมาหมดแล้วก็นี่เลยลงไปเหยียบเลยเห็นไหม เหมือนตัวเรากำลังแบบว่าเหยียบอยู่บนนมนะฮะ แล้วก็เปียกเปียกไปด้วยนม ตอนนี้กำลังคุกคุกนมอยู่ทุกคน <laughs> นะครับผู้ชายหนุ่มนมของแท้นะฮะ เอ้ย ขึ้นเร็วอยู่นะฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ เอ้ย เอ้ย เหมือนกับว่ามันจะวิ่งเร็วขึ้นปะ เนี่ย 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 ขยับแล้วแบบมันแบบปิดปาดปิดปาดนะฮะ เหมือนจะวิ่งเร็วขึ้นไหม เออ แต่ว่ามันมี drop หรือเปล่านม เออ ดูดิ ดูดิ แล้วหลอดเลือดกระพริบด้วย คืออะไรวะนะ หลอดเลือดกระพริบด้วยนะฮะ อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคน ชุ่ม เฮ้ย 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 แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เออ รอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ รอดู ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละนะฮะ เฮ้ย วิ่งโคตรเร็วเลย อ่ะ และนี่คือวิธีการเก็บของเหลวใส่ขวดนะครับ ก็คือเอาขวดไปจี้ที่ของเหลวเลยนะฮะ เออ ถ้าสังเกตดีๆ ตอนนี้เวลาเราสอยซอมบี้นะครับ มันจะมีของเหลวด้วย เราสามารถเก็บของเหลวจากพวกซอมบี้ จากพวกตัวละคร พวกสัตว์ประหลาดในเกมได้แล้วนะทุกคน นี่ไง วิ่งเร็วมากนะฮะ สำหรับอาชีพแมน มิล มิลแมน ผู้ชายหนุ่มนม <laughs> อ่ะ เป็นไง มันมี มี มีดีแค่วิ่งเร็วเหรอ อาชีพนี้ วิ่งเร็วอย่างเดียวเหรอ มันทำอะไรอย่างอื่นได้ไหม อ่ะ ฝูงหมาอยู่ข้างหน้าพอดีนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ใช่เหรอเพื่อน ทำไมมันตีเร็วจังอะ เกมมันบั๊กหรือยังไง ดูดิ ดูมันซอยพั่วดิทุกคน นี่ไงฮะ ของเหลว ของเหลว เห็นของเหลวไหม ของเหลวพวกเนี้ยแปลกๆที่มันหยดลงพื้นนะฮะ เราสามารถเก็บได้แล้วนะฮะ เอาขวดมาเก็บ ดูดิ เออ เป็นไง <laughs> เออ แล้วมันตีพั่วเร็วมากนะฮะ อ่า เหลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ สำหรับอาชีพมิลแมน หรือว่าผู้ชายหนุ่มนมเนาะ ใครมีเทคนิคในการเล่นลองคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปดูแล้วกัน เผื่อพี่เอาไปประยุกต์ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่นให้จบเกมให้ดูแล้วกันนะครับ สำหรับอาชีพนี้เนาะ ก็คือซื้อมาแล้วยังไม่รู้ว่ามันจะเล่นยังไงไง เออ ยังมีไม่คือแบบไม่มีไอเดียในการเล่นเลยนะฮะ อาชีพนี้เนาะ อ่ะ ไว้เจอกันครับทุกคน บาย